สวัสดีครับผมรายการ
ในตรง ถาม
PG Podcast Gamer ครับน่ะก็ ผมเปิดรายการอีกครั้งอ่ะ โอเค เมื่อกี้ผมแค่ไป มันพลาดนิดนึงอ่ะ โอ้โหดูเพลง
เหรอ
ผมแค่พลาดไปเพราะผมถ่ายยาวไปนะครับผม
พี่ออก
นะ เล่นใหม่เลยเนี่ยเอาอะไรนี้กว่า เฮ้ยไหนรอบดีกว่าวะ คุณโชค แน่ นะครับก็ได้ โปรแกรมตัดต่อที่เป็นตำนานอีกครั้งก็คือโปรแกรม Camtasia Studio 8 นะ โอ้เพลงยิ่งใหญ่ครับผม เพลงโคตรยิ่งใหญ่ครับ
เฮลูยาเฮลูยา
เฮ้ยเฮ้ยลูยา โอเค วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วยวันพรุ่งนี้ผมก็จะหยุดแหละ อ่ะ เนื่องจากว่า ผมแค่ตะกี้มันก็พลาดไปอะ แค่ที่นี่ไปก็พลาดนะ คิดว่าไมค์ผมคงดังกว่าเสียงเพลงนะ ฮา เลลูยา มาเร็วๆหนู ไอเนี่ย เฮ้ยมันด่าอะไรเนี่ย อ๋อพารถไฟป่ะเนี่ย Control Point ฮะ บอกเป็นด่านที่ ต้องไป capture อ่าฮะ โอเคฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วก็ต้องไป ก็ถามว่าให้ผมมีเกมนี้ผม stream มาแล้วนี่เกมนี้ก็โหลดมาฟรีด้วย นี่เกมอะไรเกม Team Fortress 2นั่นเองครับ ตั้งชื่อ part นี้ว่าตั้งชื่อ part นี้ว่าอะไรวะ part 1เลยวะ เป็น part 1แหละโอเคจะต้อง ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ ผมคิดเองอะโอเค เร็วไอ้หนูนั้นเสียเวลาคลิปไปไหมเร็วๆมัน แรนดอมไป สีฟ้า โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย โอเค โอ้เฮ้ยคุณระวังระวังนะ จะระวังงั้นมันจะ ชนตายนะครับ ไม่ไปนี่ศพโซเยอร์ <laughs> โอ้โห นอนใต้นี้ จะบ้าตาย นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าแดงก็แดงโอ้โอ้ โอ้โอ้โซเยอร์แดงโซเยอร์แดงครับแม่ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไหมนะ เฮ้ยนี่มีเว้ย เนี่ยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร เฮ้ยเฮ้ยใคร อู้ช่วยด้วยช่วยด้วยอู้อู้อู้ ไอ้อ้อ มาแต่มาไหนวะ มาแต่ไหนวะไอ้โซเยอร์
เอาสิ
โอ้
ไป
ไปอะนะ เอาเดี๋ยวดีครับ นะผมเสียเวลากับคลิปไปนานแล้วนะ ครับผมก็พูดถึงโอ้โห ตัวละครกันเลย อย่างแรกตัวละครมีทั้ง Scout Soldier และ Pyro แล้วก็ Demoman ไอที่ติดอยู่เนี่ยคือของที่ผมใส่อยู่นะ แล้วก็ Heavy เฮฟอนสกายนะ นี่ก็คือ ใครวะ เฮ้ยลืมเยอะเกินเลย เป็นใครกันแน่เราจำไม่ค่อยได้ อ๋อ ไม่ลืมว่ะไม่เล่นไม่ค่อยนานหน่อย นี่คือ Heavy นี่ก็ใครวะ อ๋อ หรือว่านี่ Medic หมอ Sniper Spy นี่ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ไม่ต้องเรียกไม่ต้องข้าต้องลืมเจ้าเลยนะ โอ้โหเย้กว่าจะได้ ช่างเถอะเดี๋ยวขอคิดได้แล้วกันนะ ผมคิดกันได้นะ อะไรนะ เฮ้ยผมจะว่าแมนนี่โอ้โอ้โอ้ อ๋อครับจำลืมละลืมจำได้อะนี่ครับ Engineer ครับผม ครับตัวดิเฟเนี่ยไม่ว่า นี่ครับนี่คือ Engineer ครับผมนะ Engineer ผู้ที่เก่งเรื่องวิศวกรสุดใช่ นั่นแหละครับ ไป Scout ลูกเสือใช่ไหมเนี่ย เร็วไอ้หนู เร็วบอยไปเร็วไอ้หนูไป go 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 เยอะ ชิบ เดี๋ยวเดินเดินฮู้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 
ช่วยช่วย พี่อยากเล่นเหลือเกิน
ฮู้ ฮู้ฮู้ ไม่ ปิงเราน้อยสุด ทำไมเราเป็นที่โล ไอไม่รู้
อืมสนุก
ไอไม่เข้าใจ มันเป็นอย่างนี้ว่ามันไม่เกากาสเกลอย่างนี้ ก็ได้ไม่กากนะ ก็เท่ากันนี่ ได้10 คนพอดีกัน โอ้ยคนนั้นแต่ว่าแต่ตรงนั้นแมทเจอร์นั้นคนเยอะมากว่ะ ก็ใช่นะ โอ้โหมันยึดของเราแล้วยึดแล้วยึดแล้วไอ้นี่ยึดใช่ไหมยึดใช่ไหม ยึดใช่ไหมมาไอ้หนู ยึดใช่ไหม เนี่ย โย่เฮ้ยเฮ้ย หนูหนีไปแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว มันกะเราไม่เรากะจังวะ โอเค โอเคมาต่อสเกล แค่นี้เหรอ ไอ้คนของเราเจ้าเองเหรอ นี่ บางคนถามว่าสเกลมันเล่นเร็วกว่าไหมครับ ใช่ครับ ไม่เร็วกว่าใครครับเพราะเป็นตัวเล็กกว่า แถมโดดสูงด้วยครับโดดสูงด้วย นะ ไม่เห็นเราเลือดด้วย รู้สึกว่าตรงนี้ โอ้โห โอ้โห สเกล ไม่ใช่ ไม่ผิดจริง sniper นี่เอง นะครับ ก็จะแค่ไม่ค่อยอ่านหรอกนะ เดี๋ยวมัน โอเค อ่ะ เอาปลา ตาย ตามให้พี่เอ ให้พี่เอดิส นั่นไง นั่นไง โอ้ มัน ลุกรานของเราใช่ไหม ได้เขาจะลุกรานเจ้าเขาลุกรานเจ้า ลุกรานเจ้า ลุกราน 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 โอ้ยสปาย สปาย เยอะ เยสเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เยส เยอะ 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 เฮ้ย เฮ้ย อ้าย เฮ้ย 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 รถไฟ รถไฟมันฆ่าพระเจ้า รถไฟมันฆ่าข้า โอ้ มันเป็นไปได้ เป็นไปแล้วนี่ นะ โอเค ก็ที่ถ่ายมาแค่นี้แหละนะ กี่ทีเนี่ย ไม่รู้ละ แต่ผมต้องรีบๆแล้วล่ะนะ โอเค ต้องเล่นต่อแล้ว สวัสดี ต่อไปก่อนละนะ ซีเกตเดย์ เจอดาบนะ บ๊ายบาย แล้วนะทุกคน พี่ลงพีนี่หว่า เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย โอเค ไป Goodbye.
ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้